สบายดีมื้อนี้มาพบกับน้องบีพาเที่ยวเนาะแล้วก็น้อง
สบายดีมาพบกับน้องดาเจิ้นๆเนาะมื้อนี้น้องบีพาน้องดามาซื้อเครื่องไปเฮ็ดกินตอนแลงกับทีมงานอ้ายอาโกยอ้ายคำศรีอ้ายคำแสงแล้วก็ไปเบิ่งกันว่าเราสิซื้ออิหยังไปเฮ็ดกินไป
ไป ตอนนี้เราก็ย่างเลาะตลาดเนาะกับสาวดา เราสิไปเบิ่งว่า
เราสิไปซื้อปลาไปเฮ็ดป่นปลาแล้วก็เฮ็ด
ลวกผัก
ลวกผัก
เดี๋ยวเราไปเบิ่งก่อนว่าเราสิเอาปลาหยังเนาะ ไปพี่น้อง เรามาสองคนคือเก่าเนาะ ซื้อของไปเฮ็ดกินเดี๋ยวเราสิโทรชวนอ้ายคำแสงอ้ายคำศรีแล้วก็เผิ้งเนาะ มากินข้าวนำมื้อแลง
ปลามันอยู่โซนนั้นบ่
แม่นเท่านั้น เดี๋ยวย่างไปนำกันเนาะเบิ่งบรรยากาศไปนำกันเด้อ บักถั่วหลายหลาย ผักบุ้งก็งามเฮ้ย เลาะเลาะ
ผัก เอาไปเฮ็ด
แม่น
กินกับป่น
ผัก บ่แล้วเราจึงออกมาซื้อเราไปซื้อปลาก่อน เฮ้ยมาก่อนตำส้มแซ่บเลย กฐินก็หลาย ยามนี้กฐินก็หลายผักบุ้งก็งามบักถั่วก็หลาย นี่เนาะปลาเนาะ
10,000 3 คน 25แบ
เดี๋ยวเลาะเบิ่งทางหน้าเขาก่อนแล้วจั่งมา
เอาปลาอิหยังไปเฮ็ด
เบิ่งเดี๋ยวเราไปเลาะเบิ่งก่อนว่าเราสิเอาปลาหยัง นี่ตอนนี้เราก็ยัง ย่างเลาะเบิ่งปลาอยู่เนาะว่าสิได้ปลาหยัง กับ น้องดาซิล่ะ
หาปลา
หาปลาอยู่ เอาปลาหยัง เฮ้ยนี่เด้ๆ เอากบบ่
หือ
ได้กบ
อันหยังคือปลายอน
นี่ปลายอนไปเบิ่งก่อน มานะ
อันนี้บ่
บ่อันนั้นปลากดเฮ้ย
โอ้ยยังหันใจอยู่
นี่ๆ อ้ายคำศรีนี่เด้อปลากดย้านจะบ่รู้
ปลากดหมอแซ่บกว่าปลากดเหลือง อันนี้ปลายอน อันนี้บ่
นี่ๆปลายอนนี่เออนี่ปลายอนเฮ้ย
เอ้า สี่สามเถื่อก็ยังบ่ถือปลาอยู่
เดี๋ยวเบิ่งเลาะเบิ่งก่อน เราก็สิเลาะเบิ่งปลาเนาะเพราะว่ามันยังมันโตน้อยโพด นี่เฮ้ยนี่ นี่นะนี่ปลายอน
ปลาบ่เด้
พวงเท่าใดเด้
นี่บ่30
เอาแพงหลายบ่รุดบ่
ปลาหยัง
ปลานี่บ่
28 ติ ปลาใหม่ๆนะ ปลาหยัง
ปลายอน
ปลายอน
ปลาหนูปลายอนปลายอนปลาหนูปลาหนูตัวนี้
แซ่บๆนะ
ฮะ
เอาแบบใด
ตอน
เฮ้ยเอาปลานี่ให้น้องบีเลือกเลยน้องบี
จะพวงน้ำหนักขึ้นกับอะไร
บ่
อันนี้ปลาหยัง
ปลาหนู
แม่ป้านี่นะแซ่บ
ปลาหนู
เท่าไหร่นี่ค่ะ
บ่รุดบ่
30
30 30บ่ลดบ่
รุดได้เท่าใด
28นี่อ่ะ
รุดอีกกว่า
ฮะ
รุดอีกแน่
ได้ 28
<laughs>
เท่าหาหั่นล่ะ
บ่ได้
เคยเอาตัวใดล่ะ เอาตัวนี้บ่
บรรยากาศตลาดเนาะ
นี่นะ เฮ้ย
คน
ดา
ด้วย
เอาตัวนี้เนาะ
เอาสองหัวบ่ เมตรตัวใหญ่
เอาตัวนี้บ่เอาตัวนี้เนาะเอาขอเดียวพอเนาะให้สิเอาแนวมาตื่ม
โอเค
นี่ปลาโนเนาะราคา28,000
ก็ประมาณอยู่90 บาท
90 บาทเนาะขวดหนึ่ง
90 บาท
เราจะเอาพวงนี้ เอาพวงนี้แหละมันจังได้หลายโต
น้องบีพากินเปลี่ยนชื่อช่อง
บ่เด้อบ่เอาตัวนี้
<laughs>
ไปใหญ่
หมดกระเป๋ามีใบเดียว
พี่สักแปดเท่าไหร่
แต่สะออนผักเนาะผักอิหยัง
ให้ค่ะถามมาทอนเงินเท่าไหร่ทอน100,000คือเก่าไหมค่ะ
<laughs>
ไม่ค่ะกับงู
ทอน100,000คือเก่าก็ได้
70เป็นยังวะ เกตเปียเน่ไปพัด
เอ้ย เอาคิดให้แหน่
2,000
2,000 กีบก็ประมาณอยู่10 บาทเนาะ
5 บาทเฮ้ย2,000
เอา5 บาทก็5 บาท
เอาตัวไหน
เหลือเส้นแหละ
ตัวนี้บ่ได้ตัวไหนโดย
โอ้หลายๆเนาะ2,000อยู่บ้านข้อยน้อยเดียวหนึ่งใด
สอง
<laughs> คือกำลังว่าเอ้าคือได้หลายแท้
ตัวนี้แน่เอา3,000
โดย นี่เนาะ5 บาทเนาะเอาเพชรบ้านเฮา ไป
อันนี้แน่
กินผักปังเนาะ
อืมได้ๆ
เอาบ่
เอา
ตำนินนี่เอาบ่
เอา
มาเท่าไหร่นี่
เอาปนกันก็ได้เจ้าก็เอาผักอันนี้นำ
อืม
เออ โอเค
อันนี้ผักอิหยังตำนิลเนาะอันนี้ผักปังบ้าน <laughs> เราเอิ้นบ่เป็น
บ่รู้คือกันขนาดข้อยก็ยังบ่รู้ชื่อมันอันนี้
อันนี้หาผัดอันนี้หาผักปังตัวนี้
ผักปัง
บ้านเราเอิ้นผักปังตัวนี้หาตำนิลเนาะ ตำนิล
ตำลิงตำลึงเออตำลึง
ตำลึงเอออยู่อันนั้น
อยู่ไทยเอิ้นว่า
ฝั่งไทยเอิ้นตำลึงบ้านเราเอิ้นหาตำนิล
ตำลึง เออเอาเป็นตำลึงสองมัดก็ได้ หรือว่าเลือก
เดี๋ยวเราเลือกผักก่อนเลือกงามคือคนเด้อเราเออ
อือฮึอืมโอเค สวยอยู่
เอานี่เด้อ
สามมัด20 บาท
นี่ก็ได้ผักมาเพิ่มอีกเนาะเดี๋ยวเราสิไปหาเบิ่งผักกาดอ้ามันมีผักกาด เพลงมักผักกาดน่ะนะ ผักกาดดอกเนาะบ้านเราเอิ้น เจ็บแล้วก็มา งามแรง เอ้ยเอาสามมัดเนาะ
มัดจักบาท
ฮะสามมัด20 บาท สามมัด20 บาท เงินกี่แม่น5,000
5,000 กีบ
จ่ายเงิน เด้อ ย่างต่อ เอาหยังเพิ่มฮะ เราสิซื้อหยังอีกนี่
ซื้อหยังน้อ คิดก่อน หือหน่อไม้
แกงหน่อไม้บ่
เป็นตาแกงสุดเลย
แกงบ่
มันน่าจะบ่ดีกว่า
บ่นะ
มื้อหน้าซะ ปลาปลาปลา
อืม
อืม แอมซื้ออันนี้นำแหน่
ห้องเท่าใดนี่
เออ อันหมากอิหยังเกาะมะเขือเออมะแข้ง
แค่มักแข้ง
มะเขือ
มักแข้ง เอากำหนึ่ง
โดยเอาแนวนั้นแหละ
มักแข้งเนาะ5 บาทหลายนะบ้านเราผักถูกบ้านเรา
ผัก หมากแข้ง บรรยากาศตลาดแลงปากเซ
อยากกินก้อยไข่มดแดง
เซ่เซ่ อืม บ่มีหอยเนาะหอยอัน เขาเจ้าขายหอยอยู่ไสบ่เอื้อย
หอยหยัง หอยทราย
หอยกระต่ายหอยกระต่ายหอยหยังหั้นน่ะ
โตเป็นหน่วยบ่
แม่นๆๆตัวเป็นหน่วย
บ่มี
บ่มีเนาะ
มีแต่เขาจีบจั่งซี้
อ๋ออันนี้ก็เป็นหอยกระต่ายคือกันบ่
แต่หอยอันนี้หอยเชอรี่
เออหอยกระต่ายหอยเชอรี่คือกันมันปนกัน
อันนี้หอยเชอรี่ เรา อยากได้แบบเป็นหน่วยหั้นนะ
บ่มีมีแต่เขาจีบมาโลด
บ่มีเนาะ นี่เอาผักอันนี้ให้ข้อยแหน่ข้อยอยากกินนี่ ผักอิหยังอันนี้นะ
ผักกะโดน
ผักกะโดนเออมีบ่อะโอเคมีค่ะเอาผักอิหยัง
มีอยู่เรือนเราก็มี
เอาแล้วบ่มะเขือนี่
ลืมผักบัว
เออเอา
มาเท่าใด
เราสิมาเฮ็ดป่นปลาเนาะอันนี้ผักกินกับ เพราะว่า น้องดามักกินผัก <laughs> มักกินผัก อันนี้หมากบวบแม่นบ่หมากบวบ <laughs> บวบ
แม่นหมักบัว ตัวนี้หมักลอย แยกให้ออกเลยเฮ้ยหมักบวบกับหมักลอย
อันนี้รสชาติคือกันบ่บ่เคยกินจักเทื่อเดะนี่
หวานนะ
หมากกระเจี๊ยบหั้นบ่บ่แม่นติฮะหมากกระเจี๊ยบหั้นติ
หมักลอย
หมากลอยหมากน้อย
บ้านเขาเอิ้นหมักลอย
หมาก
หมักลอย
หมากลอย
เออ
หมากน้อยบ่
ลอย
เออเอา
มีอย่างเดียวนี่ได้นี่เราได้นี่
อันนี้เอาหยังน้อไปเฮ็ดกินอีกน้อ ผักหั้นนะแบบโอ้ตาสะออนเนาะงามงาม
ก้อยปลาบ่เติมบ่
เออข้อยเฮ็ดเป็นได
เอาปลานิลไปก้อย ก้อยปลานิลแล้วเราก็เฮ็ดพันธุ์
ข้อยเฮ็ดเป็น
เพราะว่าผักกระโดนเราก็มี
โอเคข้อยเฮ็ดเป็นได เออ
ก้อยซื้อปลานิลไปก้อยเนาะ
โอเคเด้ปลาอยู่นี่
บ่หาร้านน้าสาวก่อนติเราอยู่ไสล่ะ
อยู่ไส
เลามาอยู่บ่มื้อนี้ไปหาร้านน้าสาวก่อน
เออไปย่างเจ้าย่างก่อนสา มื้อนี้มีแต่เมนูปลาเนาะทั้งปลาสิป่นปลาแล้วก็สิเฮ็ดก้อยปลา
โลเท่าใด ฮะ
ต้องหา <laughs> ขายจนสิบ่มีเสียง
เต็มโลอยู่บ่ล่ะ
เต็มเต็มไปตีเทิร์นก็ได้กิโลเด้
โล 25,000 โลหนึ่งบ่ถึง100
เอาโลหนึ่งบ่
บาทเนาะ
ประมาณอยู่80 บาท
ประมาณอยู่ 80 บาท
เอ็กโตเด้
โลนี่แหละโลหนึ่ง
มีแต่โลคำเดียวค่ะ
เอาแนวนี้
บ่ได้คั่วบ่
เท่าใด
28ฮะ
คั่วให้เลยแล้วก็สิเฮ็ดก้อย
โอ้
เฮาให้เพิ่นคั่วให้เฮาเลยเนาะ
เอาสันเลยบอก
หลังจากเราซื้อปลาแล้วเราก็มาซื้อเครื่องต้มปลา
เท่าไหร่นี่
เออเอาผักอันนี้ผักกาดอันนั้นค่ะบ่
5 บาทจ้า
<laughs>
อย่างอื่นได้ดูว่าบ่
บีเจ้าซื้อแล้วบ่ผักอัน
มันน้ำได้น่ะ
ผักหยังบีอันนี้ผักกาดตัวมันกินแล้วมันขึ้นดัง <laughs>
สิพาไปซื้อผัก แตงกวาผักไทย แตงโซจะเอาบ่ผักกาด
เอา
อันนี้เด้เท่าไหร่นี่ผักไฮนี่
ผักอันนี้แหละแต่ข้อยบ่รู้ชื่อมัน
ผักไฮเลยบ้านเราผักไฮตอนนี้ค่ะผักกาดผักกาด กาดคิ้ว ผักกาดคิ้ว มัดหนึ่ง5 บาทเนาะ5 บาท
ผักแดงๆหั้นนำเอาแล้วบ่
เดี๋ยว เอาเหลืองามๆก่อนเลย
สาวบีเซียนแรงกับการเลือกผักเนาะ
ผักติ้วเออผักติ้วผักสะเมก ผักสะเมก ต้องแหงต้องอันทาน
หึ
พอเนาะมันไม่ให้กิน
บ่เอาบ่กินเลย
เดี๋ยวก็โดนเขาไปเก็บเอาอยู่ต้นเงินเฮา
โอเค มาเบิ่งว่าน้องบีสิพาไปซื้ออิหยังอีกน้อ
3,000เฮ้ย7 บาท
<laughs> เครื่อง แต่อีต้นน้องบีเนาะคืออยู่คนเดียวเป็นตัวน้อยๆ
เข้าตอน เที่ยเลาะตลาดได้กับตลาดตลาด เลยเสียงเพลงเลย
<laughs> นี่อ้ายระวังให้มาเบิ่งถ่ายปอกหน่อไม้นี่ วิธีปอกหน่อไม้เนาะ
แม่
<chuckles>
คุณรถบอก อ๋อ เอาสักถุงหนึ่งเนาะ4,000ซอยเพิ่นซื้อซอยเพิ่น
อืม
4,000กับประมาณอยู่10
10 ปลายบาทหน่อยหนึ่งบ่
15 บาท16 บาทนี่แหละ15 16 บาท
<chuckles> แต่อีตน
แม่อยากกินปิ้งกล้วย
ปิ้ง
ขายอะไรนี่
ตัวนี้4หน่วยหาตัวนี้หน่วยละพัน เอาเท่าไหร่หา
เอา5,000ตัวนะ
เอาตัวนี้บ่
เอาตัวนั้น โอ้ยมีแต่แนวอยาก
มีมือถือบ่ว่าเราถือให้โอเค
เอ้าคือมีแต่แนวอยากกินบัดนี้ ซี้นก็อยาก
เอ้ามาฮอดนี้ก็ซื้อเครื่องสิไปเฮ็ดกินแลงใกล้สิครบแล้วเนาะเราก็สิพากันกลับเรือนไปแต่งกินแลง
อย่าลืมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องบีพาเที่ยวในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะบ๊ายบาย นะ